ครับสำหรับการจัดกิจกรรมเดินวิ่งในงานวิสาขะนะครับ เราใช้ชื่อกิจกรรมว่างานวิ่งสมาธินะครับวิสาขะนะครับพุทธบูชานะครับเราจัดเป็นประจำทุกปีครับ โดยคอนเซ็ปต์ของงานคือเราต้องการส่งเสริมให้คนมาออกกำลังกายนะครับผ่านการวิ่งนะครับ แต่ในงานวิ่งในวันวิสาขะนี้นะครับ เราจะเน้นให้มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจนะครับ อย่างที่สโลแกนประชาสัมพันธ์ไปก็คือว่าจิตที่เข้มแข็งอยู่ในร่างกายที่แข็งแรงจิตจะเข้มแข็งได้เนี่ยนะครับ ต้องสงบนิ่งนะครับ การกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยเราจะเน้นนะครับให้คนเนี่ยนะครับมาร่วมนะครับใครอยากวิ่งวิ่งใครอยากเดินเดินนะครับ เน้นการทำสมาธินะครับ แล้วก็ไม่มีการแข่งขันนะครับ ให้ถือเอาวันนี้นะครับ เป็นวันหนึ่งที่เรามารวมจิตรวมใจทำกุศลร่วมกันนะครับ ซึ่งเราจัดมาทุกปีนะครับ ก็หวังว่าคอนเซปต์นี้นะครับจะเอาไปใช้ในโอกาสอื่นๆด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ครับเราอยากจะส่งเสริมให้คนเนี่ยร่างกายเข้มแข็งในทุกๆมิติครับ ทั้งร่างกายจิตใจนะครับนะแล้วก็การจัดกิจกรรมนี้ครับจะเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมให้คนไทยมีจินตนาการที่เพียงพอนะครับตามที่เราส่งเสริมกันมานะครับทำยังไงให้คนสุขภาพดีนะฮะต้องทั้งให้เขาออกกำลังกายนะครับ แต่ทั้งนี้ต้องมีสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อเขาด้วยการกิจกรรมครั้งนี้ก็จะเป็นหนึ่งในโอกาสที่เอื้อให้เขาได้ใช้โอกาสนี้ในการมาวิ่งหรือเดินร่วมกันครับ
ท่านประธานครับแล้วจุดไฮไล